นะครับ วันนี้ช่องเกษตรมือใหม่นะครับ พามาชมราคาปุ๋ยวันนี้นะครับ 1 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับ ก็คืออัปเดตเป็นเดือนนะครับผม มาดูว่าราคาของปุ๋ยนะครับจะมีลักษณะเป็นแนวไหนนะครับผม มาดูนะครับสถานการณ์นะครับ ผมมาดูสถานการณ์ของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ 4600 นะครับ ปรับราคาลงนะครับ สลับกันลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็แสดงว่าปุ๋ย 4600 นะครับ มีแนวโน้มนะครับจะลดลงอีกนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับของเรานะครับผม ส่วนปุ๋ยสูตรอื่นนะครับ อย่างเช่นนะครับ 16 20 0 นะครับ 16 16 8 นะครับ 16 8 8 16 16 16 นะครับ 5 15 15 นะครับ 21 00 นะครับ ก็ปรับลงนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็เขาบอกว่าจะมีแนวโน้มลงอีกต่อเนื่องนะครับ ราคาปุ๋ยนะครับผม ปุ๋ยนะครับ 0060 นะครับ ระเบิดหัวนะครับ 18 46 0 นะครับ ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะครับผม เขา ช่วงนี้เขาบอกว่าฝนตกดีนะครับ อาจจะ ลดลงอีกนะครับ ก็ ถือว่าเป็นนะครับ หมายที่ดีนะครับ ราคาปุ๋ยนะครับ ชาวเกษตรกรเราจะได้ ใช้ปุ๋ยนะครับที่ราคาถูกนะครับ ต่อไปนะครับ ราคาปุ๋ย 1 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู นะครับทีละสูตรนะครับสำคัญนะครับที่ ใช้บ่อยๆนะครับโอเคนะครับสูตรแรกนะครับ 4600 นะครับ ตรากระต่ายนะครับ ก็ ราคาที่ 23 มิถุนายนนะครับ อยู่ที่ 800 บาทนะครับ ก็ราคาอยู่ ตลาดวันนี้ปรับลดลง 10 บาท ก็อยู่ประมาณ 765 นะครับ ถึง 790 นะครับ 4600 กระต่ายนะครับผม ไปดูสำคัญก่อนนะครับ 15 15 15 สูตรเสมอนะครับ ตรากระต่ายนะครับ 1,100 บาทนะครับ 23 มิถุนายนนะครับ ก็ปรับลดลงนะครับ อยู่ที่ 1,030 ถึง 1,075 นะครับ ลดลง 15 บาทเลยนะครับ โอเคนะครับระเบิดหัวนะครับ ปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับ หรือใส่ข้าวนะครับ 14 7 35 นะครับ 1,295 นะครับ ลดลงเหลือ 1,240 1,260 ลดลง 20 บาทนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ตารางที่1นะครับเขาบอกว่าราคาสินค้านะครับ ยังไม่รวม ค่าจัดการนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ มันก็ยังว่าแหละครับ แต่ละพื้นที่ราคาจะไม่เท่ากันนะครับ มาดูสูตรสำคัญเองนะครับ 1888 นะครับ ตรามงกุฎนะครับ ก็อยู่ที่ 835 ถึง 855 นะครับ ยังคงที่นะครับ 1688ครับตรากระต่ายครับ820ถึง830นะครับปรับลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะครับโอ้โห0060นะครับมีลดลง35บาทเลยนะครับ มาเราดูตรงนี้นะครับนี่1,240 บาทนะครับตลาดวันนี้ก็ลดลงเป็น1,170 200นะครับ ลดลง35บาทนะครับ ถือว่า มีแนวโน้มจะลงนะครับราคาปุ๋ยนะครับ ถือว่าดีนะครับถือว่า มันจะเริ่มลงไปเรื่อยๆนะครับก็ ถือว่าเกษตรกรของเราก็ได้ใช้ ปุ๋ยราคาที่ถูกลงนะครับก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับในการ ใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยราคาลงต่อเนื่องนะครับ ก็คลิปเรานะครับก็ ฝากท่านกดติดตามนะครับก็เดี๋ยวผมจะลงราคาปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่อัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากท่านกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม